ก็ดูแล้วเขาใช้กันมาคนก็ไม่มีข้อติอะไรเพราะในหมู่บ้านเนี่ยรถคูโบต้าน่าจะเกือบ20 คันแล้วมั้ง
แนะนำตัวก่อนนะครับว่าพี่ชื่ออะไร
วิเนตสามมนครับ ทำไร่ทำนามัน25 ไร่แล้วก็นา20
ศึกษาข้อมูลมาจากไหนนะฮะ
เฟซบุ๊กมั่งแล้วก็จากเพื่อนบ้านที่เขาใช้กัน
ทำไมพี่ถึงเลือก L40 ครับ
เขาใช้กันรุ่นนี้แล้วไอ้รุ่นเก่าๆไอ้
อ๋อ
36อะไรเขามันล้าแล้ว
แล้วทำไมถึงซื้อผ่านทางออนไลน์
ยังไงดูศึกษามาแล้วก็ดูผ่านออนไลน์ก็เหมือนแบบ
ติดต่อทางแอดมินเพจไปใช่ไหมครับ
ครับ
ให้คำแนะนำดีไหมครับ
ดีดีอยู่
การพูดการคุยคือพูดจาดีอะไร
แต่ผู้ดีครับจาดี
ส่วนไหนที่แบบให้เราปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีนะเพราะตอนนี้ก็ดีดีหมดก็ดูแล้วเขาใช้กันมาคนก็ไม่มีข้อติอะไร
ไม่มี อืม
เพราะในหมู่บ้านเนี่ยรถคูโบต้าน่าจะเกือบ20 คันแล้วมั้งซื้อคูโบต้า ฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์ครับ
ซื้อคูโบต้าต้องฮั้วเฮงหลีนครสวรรค์